ทานโปรตีนให้เพียงพอ ถ้าในกลุ่มคนอายุ หกสิบ ขึ้นไป ก็ควรที่จะกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน ก็คือจะกินมากกว่าตอนที่อายุ สามสิบสี่สิบ อีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินโปรตีนให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้ไป feed ในกลุ่มของ Bacteroides เอาแบคทีเรียช่วยผอมมาให้มันสมดุลกัน และที่สำคัญก็คือเวลาที่แบบกลุ่ม Bacteroides มันมันโตขึ้นมันก็จะทำให้หุ่นรูปร่างเรา firm นะคะ อันนี้ก็คือเป็น สอง อย่างที่ทำได้ง่ายๆนะ ลดการกินน้ำตาลลง แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการกินโปรตีนให้มากขึ้น สวัสดีทั้ง YouTube แล้วก็ทางหน้าเพจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของแบคทีเรียช่วยผอมมาจากไหนนะคะ วันนี้เลยเอามาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของตัวจุลินทรีย์นะคะ ตัวโปรไบโอติกส์เนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในศาสตร์ชะลอวัย ซึ่งตอนนี้ศาสตร์ในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับในเรื่อง gut health นะ ก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยได้รับการศึกษาขึ้นมาเยอะมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วมันก็เป็นคำตอบของหลาย ๆ เรื่องของหลาย ๆ โรคของหลาย ๆ ด้านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ที่แบบการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยตอบคำถามไม่ได้ มีการศึกษาเยอะมากนะว่าจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายมนุษย์เราเนี่ยโอ้ยมันมีอะไรบ้างนะก็ออกมาเป็นพันๆสปีชีส์นะคะ แล้วเขาก็จัดกลุ่มนะจุลินทรีย์พวกนี้ออกเป็น เจ็ด กลุ่ม ยี่สิบสี่ กลุ่มย่อย คือเยอะมากเป็นพันๆ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าใน เจ็ด กลุ่มหลักเนี่ยนะเกี่ยวกับในเรื่องของความอ้วนความผอม มันจะมีอยู่ สอง กลุ่ม เป็น สอง กลุ่มพี่ใหญ่เลยนะ คือใน เจ็ด กลุ่มเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มที่แบบเป็นพี่ใหญ่นะอยู่ สอง กลุ่มนะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแบบน้องรอง มีจำนวนหรือว่าลักษณะสปีชีส์อะไรน้อยลงไปในแต่ละกลุ่มรองใช่ไหมเพราะฉะนั้นในกลุ่มหลักๆ สอง กลุ่มในร่างกายของเราเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยเขาชื่อว่า Bacteroides นะมันจะเป็นกลุ่มที่แบบมีเยอะมากเป็นอันดับสองในร่างกายของเรา ก็อาจจะประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบคทีเรียกลุ่มนี้นะมันจะชอบกินอาหารที่เกี่ยวกับในเรื่องของพวกเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นเวลาเรากินโปรตีนมันก็จะเลี้ยงแบคทีเรียกลุ่ม Bacteroides เนี่ยขึ้นมา เพราะว่าแบคทีเรียกลุ่มนี้ชอบกินเนื้อสัตว์ ซึ่งไอตัวนี้แหละที่เรียกว่าแบคทีเรียช่วยผอม งั้นแปลว่ากลุ่มคนที่ชอบกินโปรตีนถึงกินโปรตีนเพียงพอ แล้วก็โดยเฉพาะโปรตีนจากสัตว์ก็มีแนวโน้มว่าร่างกายเนี่ยก็จะผอมกว่า เอาง่ายๆโอกาสที่จะอ้วนก็จะน้อยกว่า แล้วในขณะเดียวกันมันจะมีพี่ใหญ่สุดในลำไส้ของเรานะพี่ใหญ่สุดหมายความว่ามีจำนวนเยอะมากที่สุดนะนับว่าเป็นประมาณแบบเกือบครึ่งหนึ่งของร่างกายของเราเลยนะเพราะฉะนั้นในทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเนี่ย Bacteroides กับอีกกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มใหญ่สุดนะชื่อว่า Firmicutes เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มใหญ่สุดสองกลุ่มรวมกันน่ะจะเท่ากับแบคทีเรียในลำไส้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเพราะฉะนั้นเอาแค่สองกลุ่มหลักๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรไบโอติกส์สำคัญของร่างกายนะเพียงแต่ว่าวันนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าอย่างในกลุ่มของ Firmicutes เนี่ยนะมันก็จะเป็นกลุ่มที่ชอบกินแป้งและน้ำตาล เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอ่ะมันแบ่งเป็นสองอันไอ้กลุ่มใหญ่สุดชอบกินแป้งน้ำตาล แล้วก็ มีแนวโน้มว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นไอ้กลุ่ม Firmicutes ที่ชอบกินแป้งน้ำตาลมันก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วยแปลว่าในคนที่อายุยิ่งมากก็มีแนวโน้มจะยิ่งอ้วนเพราะแบคทีเรียพวกนี้มันจะทำให้เราอ้วนเอ่อแบคทีเรียพวกนี้เนื่องจากว่ามันชอบกินน้ำตาลกินแป้งโดยเฉพาะแบบพวกน้ำตาลโมเลกุลเชิงเดี่ยวพวกน้ำหวานทั้งหลายน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะกินอาหารปริมาณเท่าเดิมแต่พออายุมากขึ้นแบคทีเรียพวกนี้มันเยอะมากขึ้นใช่ไหมมันก็จะจัดการกับอาหารที่เรากินเข้าไปพวกแป้งน้ำตาลทุกแบคทีเรียเอาไปย่อยสลายถึงแม้ว่าเราจะกินอาหารเหมือนเดิมแต่ร่างกายเราจะมีพลังงานน้ำตาลเหลือเพราะมันมีแบคทีเรียพวกนี้แหละมันชอบกินแป้งและน้ำตาลพอมันย่อยได้มากขึ้นนะใช้พลังงานเท่าเดิมมันก็จะมีอาหารเหลือใช่ไหมแป้งน้ำตาลมันก็จะเหลือมากขึ้นน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นจากการ overgrowth หรือว่าการโตมากเกินไปกลายเป็นแบบเจ้าถิ่นที่ชอบกินแป้งน้ำตาลยิ่งไป feed แบคทีเรียกลุ่มนี้แบคทีเรียกลุ่ม Firmicutes ก็จะยิ่งขยายพื้นที่มากก็จะยิ่งทำให้เราอ้วนได้ง่ายอ้วนได้ขนาดไหนก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรากินเหมือนเดิมออกกำลังกายเหมือนเดิมภายในเวลาห้าไม่เกินสิบปีเนี่ยเราจะอ้วนขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนี่คือผลจากจุลินทรีย์ในลำไส้ที่มัน overgrowth ขึ้นเพราะฉะนั้นก็วิธีแก้ทำยังไงอย่างแรกเราอย่าไป feed อาหารให้กับจุลินทรีย์ตัวนี้นั่นแปลว่าเราก็จะต้องควบคุมในเรื่องของระดับการกินแป้งและน้ำตาลลดลงยิ่งอายุมากขึ้นเราก็จะต้องยิ่งกินแป้งและน้ำตาลให้น้อยลงไปอีกเพราะอะไรเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้มันมีแนวโน้มที่จะแบบแพร่พันธุ์ขยายตัวเร็วเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปให้อาหารมันนะคะก็คือลดแป้งและน้ำตาลโดยเฉพาะแบบพวกน้ำหวานทั้งหลายนะคะอันที่สองก็คือเราควรที่จะต้องกินโปรตีนให้มากขึ้นแล้วก็กินโปรตีนให้มันมีคุณภาพนะคะก็คืออาจจะเป็นไข่เนื้อสัตว์ปลาอาหารทะเลพวกนี้กินได้หมดเพราะฉะนั้นก็คือทานโปรตีนให้เพียงพอถ้าในกลุ่มคนอายุหกสิบขึ้นไปก็ควรที่จะกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันก็คือจะกินมากกว่าตอนที่อายุ สามสิบสี่สิบ อีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินโปรตีนให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้ไป feed ในกลุ่มของ Bacteroides เอาแบคทีเรียช่วยผอมมาให้มันสมดุลกันและที่สำคัญก็คือเวลาที่แบบกลุ่ม Bacteroides มันมันโตขึ้นมันก็จะทำให้หุ่นรูปร่างเรา firm นะคะอันนี้ก็คือเป็นสองอย่างที่ทำได้ง่ายๆนะลดการกินน้ำตาลลงแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการกินโปรตีนให้มากขึ้นโอเคไหมคะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะเวลาดีๆประมาณสองทุ่มแบบนี้นะคะวันนี้หมอศรินไปก่อนนะจ๊ะส่งทุกคนเข้านอนค่ะ Love you บ๊ายบาย